นี่คือการเปิดเผยสุดเข้มข้น เทคโนโลยี XR ของ Samsung กำลังจะพลิกโฉมโลกแห่งความเป็นจริงเสมือนจริงให้เราทุกคน แต่คุณพร้อมหรือยังที่จะดำดิ่งลงไปในโลกของแว่นตาอัจฉริยะที่เชื่อมต่อทุกอย่างรอบตัว มาดูกันว่าทำไมแว่นตา XR รุ่นแรกของ Samsung ถึงน่าสนใจขนาดนี้ บางทีคุณอาจคิดว่ามันแค่แว่นตาแต่รอเลย นี่คือการผสมผสานระหว่าง AR VR และ Mr. ที่ทำให้ชีวิตประจำวันของคุณน่าตื่นเต้นขึ้นอย่างที่ไม่เคยคิดฝัน Samsung เพิ่งเปิดตัวอุปกรณ์ XR หรือ Extended Reality ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่รวมเข้ากันระหว่าง Augmented Reality หรือ AR ที่เพิ่มองค์ประกอบเสมือนจริงลงในโลกจริง Virtual Reality หรือ VR ที่พาคุณเข้าไปในโลกเสมือนสมบูรณ์ และ Mixed Reality หรือ Mr. ที่ผสมผสานทั้งสองอย่างเพื่อให้ประสบการณ์มีมิติและหลากหลายมากขึ้น แบบสวมศีรษะรุ่นแรกของแบรนด์นั่นคือ Galaxy XR เมื่อสิ้นเดือนตุลาคม 2025 และตอนนี้มีข่าวลือว่า Samsung กำลังพัฒนาแว่นตา XR รุ่นแรกของแบรนด์โดยใช้ชื่อ codename HEA ซึ่งอาจเป็นก้าวต่อไปที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ล่าสุดเว็บไซต์ Galaxy Club จากเนเธอร์แลนด์ได้เผยข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับแว่นตา XR รุ่นแรกของ Samsung โดยมีหมายเลขรุ่น SMO 200P ในขณะที่ Galaxy XR ใช้หมายเลขรุ่นที่เริ่มต้นด้วย SMI แสดงให้เห็นชัดเจนว่า Samsung ต้องการแยกแว่นตา XR นี้ให้เป็น line-up อุปกรณ์ Wearable ที่แตกต่างออกจาก Galaxy XR อย่างสิ้นเชิง แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามทำไมถึงต้องแยก เพราะมันอาจเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับตลาดที่กว้างใหญ่ขึ้นเช่นการใช้งานในชีวิตประจำวันที่ไม่จำเป็นต้องมีหน้าจอเต็มรูปแบบเสมอไป ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวแว่นตา XR รุ่นนี้มาพร้อมเลนส์ที่สามารถเปลี่ยนสีให้เข้มขึ้นเพื่อให้คุณสวมใส่ได้อย่างสบายขณะทำงานนอกอาคาร โดยไม่ต้องกลัวแสงแดดรบกวนและปรับให้สีเลนส์อ่อนลงเพื่อเหมาะกับการใช้งานในอาคารเช่นในสำนักงานหรือบ้าน ซึ่งช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพแวดล้อมเหมือนกับแว่นกันแดดอัจฉริยะที่หลายคนใฝ่ฝันถึง และนี่คือส่วนที่เริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้น แหล่งข่าวระบุว่าแว่นตา XR นี้รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi และ Bluetooth เท่านั้น โดยไม่มีเวอร์ชั่นที่รองรับ 5G เลยแม้แต่น้อยนอกจากนี้ยังมีกล้องขนาดเล็กติดตั้งมา แต่ไม่ได้เปิดเผยความละเอียดชัดเจน มีรายงานว่าอาจใช้เซ็นเซอร์ภาพจาก Sony ชื่อ IMX681 ซึ่งมีความละเอียด 12 ล้านพิกเซล เพื่อใช้ในการติดตามการเคลื่อนไหวของมือ Hand Gesture Tracking เช่นการควบคุมอุปกรณ์ด้วยการทำท่าทางมืออย่างง่าย ช่วยให้การใช้งาน XR ง่ายดายขึ้น แต่ขอเตือนไว้ก่อน มันไม่ได้รองรับการถ่ายพอ หาภาพวิดีโอ การตรวจจับข้อความหรือแม้แต่การแปลภาษาเลย ซึ่งอาจทำให้บางคนรู้สึกว่ามันขาดความครบครัน แต่สำหรับผู้เริ่มต้นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเรียนรู้ XR โดยไม่ซับซ้อนเกินไป ในด้านการประมวลผลแว่นตาใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon AR1 ที่ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อให้ประสบการณ์ VR เรียบลื่นและทำงานร่วมกับชิป NXP ซึ่งจัดการด้านพลังงานและการสื่อสารไร้สาย เพื่อจัดการกับงานหนัก ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นึกภาพง่าย ๆ เหมือนกับสมองตัวหลักที่ทำงานหนัก แต่มีเพื่อนช่วยแบ่งเบาภาระทำให้ทุกอย่างทำงานได้อย่างกลมกล่อม นอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่ความจุ 155 mAh ที่ติดตั้งอยู่ใต้บอดี้ที่ออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบา เพื่อให้คุณสวมใส่ได้ตลอดทั้งวันโดยไม่รู้สึกอึดอัดเหมือนกับแว่นตาที่เบาเหมือนไม่ใส่แต่ให้ประโยชน์มากมาย สื่อต่างประเทศหลายแห่งคาดการณ์ว่า Samsung อาจเปิดตัวแว่นตา XR รุ่นแรกนี้ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มีจอแสดงผลบนเลนส์ในต้นปี 2026 และอาจรอลุ้นเวอร์ชั่นที่มีจอแสดงผลในปี 2027 แต่ที่นี่คือจุดที่อาจเกิดการถกเถียง คุณคิดว่าเวอร์ชั่นที่ไม่มีจอจะเพียงพอหรือไม่ บางคนอาจเห็นว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ชาญฉลาด แต่คนอื่นอาจโต้แย้งว่ามันล้าสมัยไปแล้วเมื่อเทียบกับคู่แข่ง จากสเปคทั้งหมดนี้แว่นตา XR ของ Samsung อาจกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนอกเหนือจากแว่นตาอัจฉริยะขุมพลัง AI อย่าง Ray-Ban Meta ที่กำลังฮิตในสหรัฐ ซึ่งเน้นการถ่ายภาพและการเชื่อมต่อโซเชียล หรือ Xiaomi Smart Audio Glasses ที่เปิดตัวเดือนกรกฎาคม 2025 ซึ่งรวมฟังก์ชันเสียงและ XR เข้าด้วยกัน แต่ลองคิดดูสิ Samsung จะพลิกเกมด้วยการเน้นความเบาและการใช้งานทั่วไปได้หรือไม่ หรือว่ามันอาจถูกมองว่าเป็นการตามหลังคู่แข่ง คุณคิดอย่างไร แว่นตา XR ของ Samsung จะมาเปลี่ยนชีวิตเราในทางบวกหรือไม่ หรือว่าสเปคเหล่านี้ยังไม่เพียงพอที่จะท้าทายอุปกรณ์อื่น ๆ ในตลาด แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเราชักชวนให้อภิปรายกัน